ยินดีต้อนรับสู่วาดมหานครทาโร่ มหานครที่เต็มไปด้วยโลกแห่งการพยากรณ์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงมหานครรายวันประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 วันที่ 7 นะคะ ตรงกับวันจันทร์ เดือน 11 ขึ้น 14 ค่ำเดือน 12 เป็นวันที่ชวดไม่ถูกกับมะเมีย ดังนั้นวันนี้2นักษัตรนี้ ถ้าเจอกันนะคะ อาจจะ เจรจาก็ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ ก็มันเป็นวันที่ชวดไม่ถูกกับมะเมียใครปีนักษัตรนี้บ้างคะ เราจะมาพยากรณ์ดวงรายวันของคนเกิดทั้ง 7 วัน ไล่เรียงกันไปตั้งแต่คนวันจันทร์ไปจนถึงคนวันอาทิตย์นะคะ และส่วนตัวเลขมงคลจะอยู่ด้านหน้าปกที่ทุกคนชื่นชอบ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ คนวันจันทร์ด้านการงาน การงานของคุณวันนี้จะเป็นงานค่อนข้างให้ความช่วยเหลือผู้คนมากกว่า ช่วยเหลือรุ่นพี่ ช่วยเหลือรุ่นน้อง ช่วยเหลือในเรื่องของการงาน ลูกน้อง ลูกจ้าง เจ้านาย งานมีปัญหาคุณจะมีหน้าที่เข้าไปไกล่เกลี่ยเจรจาแก้ไขปัญหา ภาพรวมในวันนี้จะเป็นเรื่องของการ ช่วยผู้คนช่วยส่วนรวม ช่วยงานแก้ไขงาน ก็ถือว่าคุณมีความสามารถค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียว ใครที่ทำองค์กรการกุศลอยู่จะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ ได้ออกไปใช้ความสามารถ เป็นโปรเจกต์จิตอาสาก็จะสร้างชื่อให้กับคุณมากๆ คุณจะเป็นถึงวิทยากรในการพูดคุยในแต่ละมูลนิธินั้นนะคะ ต่อมาเรามาดูภาพรวมในเรื่องของความคิดกันบ้าง วันนี้อาจจะตึงๆในเรื่องของความคิดนิดนึง เพราะมันมีเรื่องให้คิดเยอะ มันทำให้คุณไม่สามารถใช้จินตนาการความคิดได้แบบแตกฉานเนาะ เพราะว่าเวลาที่คุณต้องไปช่วยเหลือใครมันก็จะมีองค์ประกอบจากบุคคลอื่น ทำให้คุณค่อนข้างใช้ศักยภาพได้ไม่เต็มที่ แต่ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ มาดูด้านการเงินกันบ้าง แหม คุณพยายามหลีกเลี่ยงเหลือเกินกับการใช้จ่ายในโลกของออนไลน์ทุกประเภท ไม่ว่าการจะซื้อสินค้าออนไลน์ การช้อปปิ้ง การเดินผ่านที่บอกประกาศ 11/11 การลดราคาสินค้าปลายปี คุณพยายามปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะคุณมีเกณฑ์จะต้องใช้เงินในการท่องเที่ยวช่วงปลายเดือนธันวา ก็ถือเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดดีนะคะ ทุกช่องทางค่ะบล็อกเอาไว้เลยนะ ไม่ต้องไปช้อปปิ้งค่ะ มาในด้านของความรักนะคะ คนโสดยังไม่มีเกณฑ์พบเจอความรักนะคะ ส่วนความรักแบบคนมีคู่และคู่แต่งงาน คุณมีเกณฑ์พบเจอความรักค่ะ แล้วก็เขาเรียกว่ารักอยู่ในคู่ของคุณ มีศีลธรรมต่อกัน มีจิตใจที่ดีต่อกัน ถือว่าเป็นความรักที่มั่นคงสำหรับวันนี้ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะเสียหายอะไรนะคะ คนวันอังคารค่ะ ภาพรวมในเรื่องของการงานวันนี้จะมีเกณฑ์การแข่งขัน การเคลียร์งาน การยื่นโปรเจกต์หรือการเสนอผลงาน การสอบชิงทุน การแข่งขันทุกรูปแบบจะเข้ามาในดวงของคนในวันอังคารนะคะ ในวันจันทร์วันที่ 7 นี้ ก็ขอให้คุณโชคดีในทุกการแข่งขันนะคะ ส่วนด้านการเงินนะคะ ค่อนข้างที่จะต้องจัดสมดุลวางแผนการเงินดีๆ เพื่อให้เงินในแต่ละเดือนคือตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ผ่านไปได้ด้วยดีรอบคอบ วันนี้จะเป็นการวางแผนการงานทั้งหมด และรวมถึงการศึกษาเกี่ยวกับองค์ความรู้ต่างๆ ด้านการวางแผนการเงิน การเล่นหุ้น การจัดสรรการเงิน การเล่นพันธบัตรรัฐบาลก็เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในวันนี้นะคะ ด้านความรักคนโสดยังแอบคิดถึงรักเก่า และก็มีโอกาสที่คนรักเก่าจะติดต่อหรือส่อง Facebook ของคุณนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ครองคู่รักบอกได้เลยวันนี้อาจจะมีเกณฑ์พูดคุยกันในเรื่องของความคิดและหาเหตุและผลหาความถูกต้องหาข้อสรุปก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่จะมีเรื่องให้ตัดสินใจระหว่างกันและกันในการใช้ชีวิตนะคะ ไม่ใช่ทะเลาะกันนะมันเป็นเรื่องอื่นที่เราต้องมาเป็นคู่รักเป็นคู่สามีภรรยาที่มาช่วยในการตัดสินใจให้ทุกเรื่องผ่านไปด้วยดีค่ะ ถ้าเป็นแบบครอบครัวก็จะมีเกณฑ์การตัดสินใจในเรื่องของบุตรหลาน บุตรบริวาร ถ้าเป็นคู่รักก็เรื่องของการลงทุนนะคะ ต่อมา คนวันพุธนะคะ วันนี้ดวงรายวันวันนี้การงานมีความมุ่งมั่นที่ดีค่ะ คุณมีพลังในการที่จะโอ้โหตื่นเช้ามาอยากไปทำงานถึงแม้จะเป็นวันจันทร์คุณก็ทำงานอย่างเต็มที่เต็มความมุ่งมั่น ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ความมุ่งมั่นของคุณมันสร้าง แรงบันดาลใจทำให้คุณสามารถผ่านวิกฤตหรือว่าผ่านช่วงงานที่มีความยุ่งยากได้ในช่วงของต้นวันได้เป็นอย่างดี หลังจากบ่ายคล้อยลงไปเนี่ยคุณจะมีแต่ความสุขในเรื่องของการทำงานค่ะ งานสำเร็จผลงานสำเร็จข่าวดีเรื่องของการงานนะคะ พอมาในเรื่องของการเงินอาจจะต้องใช้ใจเด็ดนิดนึงนะคะ การเงินจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินมากหน่อยซื้อนู่นซื้อนี่แบบว่าไม่ได้ตั้งใจอ่ะแล้วต้องซื้อต้องจ่าย อันนี้ต้องใจแข็งนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาการเงินได้ ต่อมาในด้านของความรักนะคะ ความรักคนที่เป็นคนโสดจะมีเกณฑ์พบเจอความรักสายธรรมนะคะ ก็ช่วงระหว่างการปฏิบัติธรรมหรือการติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของวัดวาอาราม การเป็นจิตอาสานะคะ ในด้านของคู่รักสามีภรรยานะคะ อาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกัน มีความระแวงสงสัยในเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้น อันนี้ก็ต้องรีบเคลียร์นะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เจ็บช้ำๆมัน over and over again นะคะ คือมันเป็นเรื่องราวเดิมๆ ปัญหาเดิมๆ ความไม่ไว้ใจเดิมๆ พฤติกรรมเดิมๆ จะสร้างปัญหาให้กับคนวันพุธได้ในวันนี้นะคะ ดังนั้นก็คงจะต้องเคลียร์กัน แล้วก็ตัดจบให้ได้ในวันนี้นะคะ จะได้ไม่ต้องมาค้างคาคาราคาซังพูดคุยกันเรื่องเดิมๆ ให้มันบั่นทอนความรู้สึกกันอีกนะ ต่อมาค่ะ ดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะ คนวันพฤหัสดวงของคุณวันนี้นะคะ ในด้านของการทำงานพูดตรงๆเลย วันนี้เป็นวันที่คุณแบบไม่ค่อยมีพลัง ไม่ค่อยมีหัวใจที่อยากจะทำงาน คุณรู้สึกเหงา คุณรู้สึกเบื่อ คุณรู้สึกเซ็งแบบบอกไม่ถูก อารมณ์มันแบบบอกไม่ถูก ดังนั้นการทำงานในวันนี้ของคุณก็จะเต็มไปด้วยความรู้สึกเมื่อไหร่จะหมดวันนะคะ ส่วนบรรยากาศการทำงานต่อให้มีความสุขคุณก็ไม่สุข ต่อให้มีความทุกข์อยู่มันก็ยิ่งทุกข์หนัก ดังนั้นการทำงานวันนี้คือคุณต้องเตรียมความพร้อมในด้านของจิตใจนะคะ งานทุกอย่างมันก็จะโฟลไปตามลักษณะของงาน เพียงว่าแต่คุณใจมันไม่พร้อม มันเบื่อการทำงานแค่นั้นเองอยากออกมาทำธุรกิจส่วนตัว ก็ต้องยับยั้งชั่งใจนะคะ ถ้าคุณยังทุนรอนไม่พอนะ ต่อมาในด้านของการเงินนะคะ วันนี้คุณจะมีเกณฑ์ได้ไปช้อปปิ้งกับเพื่อน ได้ร่วมลงทุนกับเพื่อน ได้ไปซื้อของกับเพื่อน เขาเรียกว่าเป็นการใช้เงินอย่างมีความสุขในรูปแบบของแพ็คคู่ คู่หู การกินเที่ยว การวางแผนช้อปปิ้ง การวางแผนซื้อตั๋วเครื่องบิน คืออะไรก็ตามมันจะเป็นรูปแบบคู่หู คู่ฮานะคะ ถือว่าเป็นการนัดกันก็จะเกณฑ์เสียเงินลักษณะแบบนี้ ต่อมาค่ะ ในเรื่องของคู่รักนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์ คนโสดจะมีเกณฑ์พบเจอความรักในวันนี้ ถึงเวลาแล้วคุณจะได้เจอความรักค่ะ และความรักของคุณเป็นความรักที่พร้อมด้วยฐานะเขาดีด้วยนะคะ ถ้าเจอวันนี้ถือว่าพิจารณาได้เลย ในด้านของคู่รักและสามีภรรยานะคะ เกณฑ์วันนี้จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตอาจจะมีการลงทุนใหม่ๆไหม เราจะทำอะไรร่วมกันไหม หรือว่าเราจะคุยกันเรื่องของความมั่นคงในการใช้ชีวิตคู่ การแต่งงานเลยดีไหมสำหรับคู่รักนะคะ ถ้าเป็นคู่แต่งงานก็จะมีการพูดคุยว่าเราจะขยับขยายหาอาชีพเสริมดีไหม หรือจะทำอะไรเพิ่มเพื่อให้มีเงินมาอุ้มชูครอบครัวนะคะ บุตรบริวารอะไรแบบนี้ ถือว่าเป็นความน่ารักของครอบครัววันนี้ค่ะ คนวันศุกร์ค่ะภาพรวมสถานการณ์ดวงรายวันวันนี้ด้านการงานนะคะ วันนี้ชื่นมื่นค่ะ เฮฮากันในออฟฟิศ โอ้ยมีกิจกรรมทำมีโปรเจกต์ทำไม่ค่อยเกี่ยวกับงานเท่าไหร่ค่ะ เป็นเรื่องของความบันเทิงเริงใจ เป็นเรื่องของการนัดแนะกันวางแผนจัดเทศกาลในออฟฟิศหรือว่าการวางแผนไปเที่ยวปลายปีของออฟฟิศมากกว่า วันนี้ออฟฟิศมีแต่ความราบรื่น เจ้านายก็น่ารัก บางคนดีใจเจ้านายไม่เข้า บางคนที่มีเจ้านายเข้าก็เจ้านายก็เฮฮาซื้อของมาเลี้ยงลูกน้องอีก บรรยากาศค่อนข้างสนุกสนานมากกว่าเครียดค่ะ ต่อมาในด้านของการเงินนะคะ คนวันศุกร์วันนี้การเงินจะมีเกณฑ์ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค่ะ ได้โชคลาภนะคะ จากผู้ใหญ่ทีนี้ก็ลุ้นค่ะว่าจะเป็นโชคการเงินการทอง โชคข่าวดีในเรื่องใด หรือแม้กระทั่งโชคลาภในเรื่องของการไปเลี้ยงข้าวเขาเลี้ยงข้าวเราอะไรแบบนี้ ถือว่ามีดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ในวันนี้นะคะ มาด้านความรักกันบ้าง ความรักของคนวันศุกร์วันนี้นะคะ คนโสดนะคะ ยังไม่มีเกณฑ์พบเจอความรักค่ะ คุณค่อนข้างมีความสุขกับการวางรากฐานชีวิตในรูปแบบของคนโสดมากกว่านะคะ ส่วนคนที่เป็นคู่รักกับสถานะสามีภรรยา วันนี้ก็จะมีสิ่งที่อยากจะทำให้กับครอบครัว ทำอาหารมื้ออร่อย หรือว่ากินข้าวนอกบ้านไหม ถึงแม้ว่าจะเป็นต้นสัปดาห์ หรือว่าจะซื้อของมาเซอร์ไพรส์คนรัก เซอร์ไพรส์แฟน เซอร์ไพรส์ลูก เซอร์ไพรส์นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้น วันนี้มีแต่ความสุข ความชื่นมื่น เกณฑ์การทะเลาะไม่ปรากฏบนหน้าดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ในรอบของวันรายวันวันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นความสุขที่ happy ending ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ต่อมาค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ดวงรายวันคนวันเสาร์ ประจำวันที่ 7 นี้นะคะ ในด้านของการงาน โอ้โห วันนี้เป็นวันที่คุณรู้สึกเลยว่าเพื่อนร่วมงานไม่ค่อย happy กับคุณเท่าไหร่ หรือไม่สนใจคุณ ไม่เชิญชวนคุณไปไหนด้วย มีการซุบซิบนินทากันเกิดขึ้น วันนี้จะเป็นวันที่คุณรู้สึกได้ถึงการโดนนินทา การใส่ร้ายป้ายสี ในเรื่องของการทำงานในวันนี้ หรือการที่เขาไม่ชวนเราไปไหนเลย เรากลายเป็นคนที่ outsider ก็คือนอกสายตาไปนะคะ ก็ ไม่ต้องสนใจค่ะ ก็ทำงานในสิ่งที่คุณทำไปนะคะ หรือบางทีเพื่อนร่วมงานจับกลุ่มกันคุยเนี่ย พอคุณเดินมาแล้วเงียบอะไรแบบนี้ ขอให้คุณไม่ต้องสนใจนะคะ มันเป็นบรรยากาศของวันนี้นะคะ ป่วยการที่จะคิดมากค่ะ แล้วการทำงานคุณก็ไม่ได้มีปัญหา คุณก็ตั้งหน้าตั้งตาทำไป เดี๋ยวก็หมดวันนะ ต่อมาในด้านการเงินค่ะ มันเป็นวัฏจักรชีวิต มันเป็น life cycle ก็คือมันเป็นอะไรที่คนวันเสาร์วันนี้นะคะ จะรู้ในเรื่องของการเงิน วันนี้การเงินจะหมดก็หมดเพราะเราช้อปปิ้ง รู้ทิศทางการเงิน รู้วัฏจักรชีวิตของตัวเองว่าเราใช้เงินมาแบบไหน คือเขาเรียกว่ามีการประเมินตัวเองเกิดขึ้นในรายรับรายจ่ายที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ทำให้คุณรู้ว่าควรจะต้องตั้งหน้าเก็บเงินแล้วนะ มันเหมือนเป็นวันนี้เป็นวันตกผลึกความคิดในด้านการต่อยอด การใช้เงิน การใช้ชีวิต และการวางแผนการเงินค่ะ ส่วนโชคลาภไม่เด่นนะคะ แต่คุณจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการทำบุญมากกว่าในวันนี้ แล้วก็อาจจะมีได้รับข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของข่าวคนเจ็บคนป่วย หรือคนตายอะไรเกิดขึ้นทำให้คุณรู้สึกหดหู่ เพราะฉะนั้นบางทีก็มองผ่านนะ ต่อมาค่ะ ในด้านของความรักนะคะ คนโสดนะคะ ก็ยังคงโสดอยู่นะ วันนี้นะ ส่วนคนที่สถานะเป็นคู่รักกับสามีภรรยานะคะ ความรักเป็น Family มากๆเลย รอบนี้สุขสมบูรณ์ คู่รักก็มีเกณฑ์พูดคุยกันเรื่องถึงอนาคต การพูดคุยการสู่ขอ การวางแผนชีวิตร่วมกัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆค่ะ ครอบครัวก็มีความสุขนะ คนเกิดวันอาทิตย์ ดวงรายวันวันนี้ในด้านของการงานวันนี้แหม คืออยู่ดีๆ คุณก็เข้าตากรรมการ เข้าตาเจ้านาย เข้าตาเพื่อนร่วมงาน ทุกคนชื่นชมในความสำเร็จ คุณจะมีงานชิ้นโบแดงที่ประสบความสำเร็จ หรือได้รับงานชิ้นดีๆ ให้พิสูจน์ฝีมือในวันนี้ แล้วคุณก็จะทำมันไปได้ด้วยดี ผ่านไปได้ด้วยดี หรืออาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน ความสำเร็จ ในเรื่องของการทำงานในวันนี้ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ และคุณก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้ เขาเรียกว่าใช้เงินใช้ทองนะคะ ในเรื่องของการสมัครสมาชิก member ในการเตะบอลในการกีฬาที่คุณถนัดหรือฟิตเนสอะไรก็ตามนะคะ คุณมีแผนที่จะออกกำลังกายก็อาจจะเจอโปรโมชั่นที่ลดราคาอยู่ แล้วคุณก็กระโดดในการใช้จ่ายเงินตรงนี้นะคะ แต่บอกได้เลยวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการงาน ไม่ว่าจะเป็นการเงินทุกอย่างมันเป็นไปตามแผนของคุณแผนของคุณดีหมดน่ะ คือคุณ control ได้หมด มันจึงเป็นอะไรที่มีความสุขมากกว่าทุกข์นะคะ วันนี้การเงินถือว่ามีสภาพคล่องที่ดีค่ะ แล้วไม่ก้าวกระโดดไม่วูบเขาเรียกว่าไม่วูบวาบนะคะ เป็นการเงินที่คุณควบคุมและ control ได้ค่ะ ต่อมานะคะ คนวันอาทิตย์ด้านของความรักนะคะ คนโสดนะคะ มีเกณฑ์พบเจอความรักตามสถานบันเทิง ห้างสรรพสินค้า เส้นนี้คุณไปเจอได้เลย คุณอาจจะมีเกณฑ์พบเจอความรักนะคะ ส่วนคนที่เป็นคู่รักสถานะคู่แต่งงานคู่รักนะคะ บอกได้เลย รอบนี้คนที่ เขาเรียกว่ารู้ใจตัวเองว่าตัวเองอะเล่นหวยเยอะ เล่นการพนัน หรือว่าทำอะไรที่มันผิดต่อศีลธรรม หรือว่าใช้เงินแบบ ฟุ่มเฟือย คุณจะโทษตัวเอง เป็นความรู้สึกที่โทษตัวเอง เสียใจ ขอโทษ ขออภัยกันเกิดขึ้นนะคะ เป็นการเผากิเลสในใจครั้งใหญ่ของคุณ เพื่อที่ให้คุณที่จะแบบว่าบล็อก หรือว่าไม่เล่นอะไรที่สุ่มเสี่ยงต่อการลงทุนด้านการเงินที่เป็นสีเทาๆ คุณก็จะบล็อกบล็อกบล็อก ดังนั้นถือเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของคุณในวันนี้นะคะ ในการใช้ชีวิตบนเส้นทางของการทำมาหากินอย่างสุจริต บนเส้นทางของการทำมาหากินที่อย่างมีความสุข หรือครอบครัวบางครอบครัวที่ใช้เงินในเรื่องของการซื้อหวยเยอะนะคะ หรือว่า ไปลงทุนอะไรที่แปลกๆ หรือไปเชื่อใครไปเล่นแชร์อะไรแบบนี้ก็จะมีการล้มเลิกกันในวันนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือภาพรวมทั้งหมดแล้วนะคะ Happy Ending จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงรายวันวันนี้ฝากกดติดตามชอบไม่ชอบติดตามไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ